แทบไม่ได้ยินเลยฮะอะไรนะฮะ
จริงเหรอ ผมเสียงฟึดฟัดมากเลยอะคุณเอาคุณก็ป่วยเหมือนกันเหรอ
มันหนาวพี่
เออหนาวนี่คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในป่าพี่
ฮะ เข้าป่าเหรอนี่คุณกลายเป็นโจโฉแล้วเหรอ
พักผ่อนพักผ่อนเลยไปพักผ่อนเฉยเลยพักผ่อน
พักผ่อน พักผ่อนในป่านี่คุณเป็นโจโฉแล้วเหรอ
ใช่ผมเป็นโจโฉ
โจโฉก็มา
นี่ปล่อยผมมาคือยาวถึงนี้นะที่พี่ตัด
จริงเหรอ หรือว่าเราควรไปเข้ากับโจโฉสักหน่อย
เฮ้ยตามมาหรือเปล่า
เป็นไงบ้าง Happy New Year นะครับคุณบาส
New Year เหมือนกันครับพี่
เออมีความสุขมากๆนะจ๊ะขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดทั้งปีเพียงเพียงฟู่ฟู่
สาธุสาธุสาธุ พี่เช่นกัน
<laughs> โอ้ยเป็นไงบ้าง
เมื่อวานเป็นไงบ้างไปงานพี่
โอ้ โหก็เพลิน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 
เพลินๆเหรอ
ใช่เพลินเพลิน เห็นเขาบอกกันว่าพรุ่งนี้ EP 15จะมาแล้ว
สรุปพรุ่งนี้ on ใช่ไหมพี่
เอ้าพรุ่งนี้ไม่ on เหรอ
on มั้ง on สิ
เอ้าก็ตกใจนึกว่า
on สิก็ต้อง on สิ
ก็ต้อง on สิเออ
วันฮอปอ่ะ เฮ้ยคุณมีหมวกอ่ะ
เนี่ยเด็กมีหมวกได้ไงไม่รู้
<laughs>
งงไปหมด EP
คุณป่วยเหรอ
คุณป่วยนิดหน่อย
เฮ้ย
หน่อยเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ย
ผมมีหมวกแล้วผมมีหนวดด้วยโทษที
คุณมีคุณมีทุกอย่างเลยเนี่ย
ผมมีหนวดด้วยเป็นไง
เออเออมีทั้งหนวดมีทั้งหมวกเลย
ทำไรอยู่อ่ะพี่
นี่เหรอก็ นั่งไลฟ์นั่งดูไปอะไรไปเรื่อย
อ่า
แล้วที่นู่นอุณหภูมิเท่าไหร่ครับที่ ฟิลิปปินส์ <laughs> เข้าป่าที่ฟิลิปปินส์
ประวันประวันขอบคุณครับ
ได้ประวาน
เข้าป่า อากาศก็ประมาณ16 17ประมาณ
17องศาเหรอโอ้
ใช่แต่มันเป็น17แบบป่ามันหนาวอยู่นะพี่
เชื่อดูจากทรงน่าจะหนาวมาก
หนาวแล้วก็แบบเมื่อคืนผมอาบน้ำแล้วผมก็เปิดหาไม่เจอน้ำอุ่น
เฮ้ยเมื่อคืนผมก็อาบน้ำเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอเก่งเลยอ่ะคุณ
จริง <laughs>
ขิงอ่ะ <laughs>
เมื่อคืนผมก็อาบน้ำเหมือนกัน
แล้วแบบผมอาบน้ำเย็นนะพี่
ฮะ
เออผมอาบน้ำเย็นนะแบบเออเอออย่างเงี้ย
อ๋ออาบไปแล้วก็เต้นไปเหรอ
เออแบบเย็นน้ำเย็นเกินอ่ะ
แล้วก็เปิดเพลงไมเคิลแจ็คสันตอนอาบปะ
ยี่
<laughs> กูเลยเชื่อเลยจริง
เย็นมากพี่
ๆอ่า เออนี่ดีกว่าเรามาอวยพร อวยพรวะอวยพรกับทุกๆคนเฮ้ยทำไมคุณมีแว่นด้วยอ่ะ
ผมสแวักแก๊กนะพี่เมื่อกี้
ไม่สวักเหรอ มีคนบอกว่าเพิ่งดู EP 4 EP 6เองเอาอย่างงี้ให้บาสพูดดีกว่าว่าแบบ ว่างๆขนาดเนี้ยเปิดปีใหม่ขนาดเนี้ยแบบไม่มีอะไรทำอ่ะต้องควรทำอะไร
ควรจะดูอยู่แล้วอะซีรีส์เรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรอยากรู้อ่ะ
คุณสแวักแก๊กเขาเนี่ย
เออสแวักแก๊กเฉยเลยแก
เรื่องอะไรอ่ะ ต้อง Forever You ดิพี่
อืม ใช่ป่ะเห็นเขาว่าเรื่องนี้มันดีมาก
จริง ก็ต้องดูแบบใครที่ยังไม่ได้ดูเฮ้ยมีสร้อยพี่ผมมีสร้อย
สร้อยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีสร้อยด้วยเหรอ
วนดู18 ล้านรอบแล้วเขาบอก
เดี๋ยวดู18 ล้านรอบ18 ล้านรอบแล้วเหรอ
เฮ้ยมีเดี๋ยวนี้ไม่เอาเสียงแล้วเหรอ
ผมไม่ได้มีเสียงแต่ว่าควงอยู่
ไปแบบควงหน่อย
เออ เสียงน้องจะหายแล้วเสียงพี่มาแล้ว
เหมือนผมก่อกองไฟไว้พี่
จริงเหมือนเปิดกองไฟจริงๆอ่ะเหมือนแบบข้างหน้าคือกองไฟ
ผมก็เอาแผ่นเสียงมานั่งฟังอยู่ในป่า
จริงปะ
จริงผมเอาแผ่นเสียงมานั่งฟัง
โคตรบาสอ่ะ เป็นใครไม่ได้แล้วแม่งโคตรบาสอ่ะ
แผ่นเสียงมานั่งฟังแล้วเพลินๆไปวันพักผ่อนฮี่ฮี่
เขาบอกดู EP 14จนจำบทได้หมดแล้วอ่ะ
เออ ดีอ่ะ
อย่างนี้อ่ะ EP 14เอาสักเท่าไหร่ดีนะ เอาสัก
14เหรอ
เออ
สัก
7 ล้านพอไหม
เฮ้ยผมว่า8เฮ้ยผม8 8 ล้านนะ
8 ล้านโทษนะ มันมีอะไรที่ทำมันมีอะไรในทวิตเตอร์ที่มันถึง8 ล้านจริงๆวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่น่ามีนะ
แต่ 4LU ทำได้
เฮ้ย
4LU ทำได้
หวังเลยอะ
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
คาดหวังที่ไม่คาดหวังอ่ะ
อืมตึมตึม
เฮ้ยเอวิสเหรอ
เออ ไม่
ใจเย็นนะ8 ล้าน
7 ล้าน8 ล้านแต่ละคน
7 ล้าน8 ล้านน่ะบ้าเปล่า
อยากลองก็จัดให้ 10M ไปเลยโหถ้าเกิด 10M นี่ และ เป็นวาระของชาติเลยนะ ถ้ามันเออเออเออเพลงอะไรอยากรู้เลยเนี่ย
เพลงเพลินมากอ่ะ8 ล้าน
เออ แล้ว แล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับประเทศไทยอะครับ
เดี๋ยวผมก็กลับแล้วพี่ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมาหาผมที่ประเทศนี้
นี่เหรอ <laughs> เดี๋ยวไปมันก็จะสนุกเกิน
ใจถึงก็มาเพิ่งได้
เฮ้ย
เฮ้ย
มางั้นดิ
พรุ่งนี้บินมาเลย
แล้ว <laughs> ใจถึงก็มาเฉยอ่ะอ่ะอ่ะลองดูตัวขำ
ทำดีทำดี เมียว
ๆเมียวด้วย
มันมีเมียวมาพี่
อ๋อ
โอ้โหเพลงแบบเพลินอ่ะ
เพลินเฉย นี่วันที่อะไรวันที่ อ๋อ
เฮ้ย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 จะจองจริงเหรอ
ดูเฉยๆโอ้โหแพงมาก
<laughs> จริงเหรอ
จริง
บอกพี่โจฮันดิพี่
เดี๋ยวหันก็ไม่ไหวหรอกเชื่อกู
ผมอยู่ในป่าครับ
อืมเข้าป่าเฉยเลยอยู่ดีปีกวิเวก
อืมปีกวิเวกหน่อยแบบอยากพักผ่อน
เออจริงๆเราควรไปตั้งแคมป์กัน ไอเซฟอยากตั้งแคมป์มากเลยรู้ป่ะ
ชอบมากตั้งแคมป์อ่ะเดี๋ยวชวนไอ้กาดอีกคนนึง
เออ จริงเหรออยากจะชอบตั้งแคมป์เหรอ
ไว้ชวนตั้งแคมป์เลยพี่ตั้งแคมป์ไม่พอนี่คือทำอาหารกันแบบสุดๆอ่ะ
จริงเออน่าสนใจน่าสนุกไอเซฟมันแบบ
สนุกมากเวลาไปแคมป์ไอ้กาดไอ้ไฝอะไรเงี้ย
เฮ้ยเอามาดิ
เฮ้ยไปแบบเป็นบ้านใหญ่ๆ
ไม่มีแถวไหนไหมแบบแถวแบบไม่ไกลมากอะ
ฮะ ได้นะพี่น่าสนใจนะสนุกดี
เออ
สนุกแน่นอนอ่ะผมบอกเลย
สนุกแน่นอนถ่ายคลิปไหมอ๋อไม่ไปตั้งแคมป์เฉยๆไม่ถ่ายคลิป
เล่นกีตาร์ ร้องเพลงไม่รู้ดิผมอยู่ในป่าเนี่ยอะไรไม่รู้หล่นทั้งวันเลย
<laughs> อยู่ดีก็หล่นเฉย
มันเป็นแบบลูกอะไรไม่รู้อ่ะแบบอยู่ในป่าจริงอะบุ้งหล่น
ไม่ใช่ภูใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ผู้มองแทบไม่เห็นเลยดีนะยังเห็นผู้อยู่นิดนึงเมื่อวานที่ถ่ายลงอ่ะ
ปลายปลายไกลไกล
โหแบบต้นไม้คือบังหมดเลย
เห็นลูกสองลูกก็พอแล้วลูกสน เสียงอู้อี้ไม่ไหวสองคนแล้วประเด็นคือเนี่ยเดี๋ยวต้องอัดเสียงส่งพี่นิวด้วย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่คุณมีปะ
น่าจะมีนะไม่แน่ใจผมยังไม่เข้าไปดูเลยอะ
ของผม มีอัดเสียงอะนิดหน่อย แต่ว่าขอพี่นิวบอกว่าขอกินยาแป๊บนึงขอบอกพี่ซวงบอกขอกินยาแป๊บนึง
ขอบูสนิดนึง
ขอบูสแป๊บนึง เออ จริงไม่แต่จริงๆอ่ะก็อยากจะมาบอกทุกคนนั่นแหละว่าเออปีใหม่นี้ ก็สนุกดี
ปีใหม่ก็จะเป็น วันใหม่ๆมันก็เป็นวันใหม่ทุกวันนะ
ถูกปีใหม่ก็ ขอให้เป็นคนดีกันได้แล้ว
เหมือนเตือนตัวเองให้โตขึ้นพี่
ขอ เออให้มันโตขึ้นอีกสักวันหนึ่งก็ยังดี
จริง
แต่ขอให้มันโตขึ้นเข้าใจป่ะ
จริงโตขึ้นหน่อย
ไม่ได้หมายถึงมึง
เอาเหรอ มีแมวนวดอ่ะทำไมมีแมวมานวดอ่ะ
<laughs> มีแมวนวดโทษทีว่ะ
โอ้โหโหดอกกุหลาบเต็มบ้านแล้วมั้งนะครับเนี่ยขอบคุณครับ
บอกถึง <laughs> อันนี้ไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะมันไม่ขึ้นด้วยซ้ำว่าได้สติกเกอร์อะไรบางมันขึ้นเฉพาะตัวที่มันแสดงอะ
อ้าวของพี่ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
นี่ดอกกุหลาบผมเต็มบ้านเลยเนี่ย
เนี่ยขึ้นเฉพาะตัวที่เป็นสติกเกอร์แบบแอนิเมชัน
เพราะดอกกุหลาบพี่แน่นแล้วไง
อ๋อดอกกุหลาบแน่นแล้วเหรอ
สร้างบ้านได้ละ
โอ้ย อ่ะอวยพรคนดูหน่อยดีกว่าอวยพรคนดูทั้ง 18 ล้านคน
ไม่พอมาก อวยพรคนดู8 ล้านคนนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพแข็งแรง ก็ปีนี้เป็นปีใหม่นะครับก็ขอให้แบบ เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผม มีความสุขกับพวกเราไปใน Forever You นะครับ แอบขายเบาๆ
เออแวะไปก่อน แวะไปก่อน
แล้วก็ขอให้ สวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสวยหล่อสวยหล่อ
อืม
ดูดีดูดี นะร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
แล้วเขาถามว่า เขาจะมีความสุขร่ำรวยขนาดเนี้ยเลขอะไรสองตัวอะไรวะ
โอ้โหถ้าผมรู้ผมก็คงบอกตัวเองไปก่อนละ
อยากรวยค่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เออ ครับผมก็อยากให้ทุกคนนั่นแหละครับอย่างตามที่บาสบอกเลยคือมีความสุขมากๆมีความสุขมากๆแล้วก็
นั่น จริง
หาความสุขของตัวเองให้เจอในเร็ววัน เจอแล้วก็ไปให้สุด
อย่า
อะไรอ่ะ แล้วก็ขอให้สวยๆแล้วหล่อกันทุกคนขอให้ใครที่แบบว่า อยากได้อะไรก็ขอให้ได้ตามนั้นอยากได้งานขอให้ได้งานอยากได้เงินขอให้ได้เงินอยากได้ผู้ขอให้ได้ผู้
เออเลิศอยากได้อะไรก็ขอให้ได้ อยากได้ก็ต้องได้อะ
อยากได้ก็ต้องได้อยากให้มีความสุขถ้าเกิดคิดว่ามีความสุขลุยสู้มีความเพราะว่ามีความสุขนี่คือที่สุดละ
ใช่
เออสาธุกันใหญ่เลยวะ
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมีเป็ดได้ไงอ่ะ
อืม เป็ด
แมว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 
คือรู้สึกว่าเชื่อไหมว่ารู้สึกว่าเป็ดตัวเนี้ยคุ้มสุดละ
ทำไมอ่ะพี่
ไม่รู้รู้สึกแบบ
มันได้ใส่อ่ะพี่
มันคุ้ม เออมันได้ใส่แล้วมันน่ารักแล้วแบบว่ามันคุ้มอะโอ้ยอันนี้เยอะไปปะวะนึงนะ
สักพักมาเป็ดทั้งไลฟ์ทำไงอ่ะ
นั่นน่ะดิมันกี่ตัวแล้วเนี่ย เออ ดอกไม้
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็ดมาแล้ว เป็นเดอดักพูดเป็นเดอดักก่อนพูดเป็นเดอดัก
มันจะคุยกันรู้เรื่องจริงใช่ไหมพี่
นั่นน่ะดิ ก็ฝากซีรีส์ด้วยกันพรุ่งนี้ซีรีส์มาแล้วเป็น EP จริงๆคือ EP 14แต่ก็จะมี Fast Track เป็น EP 15
ใช่
ทุกๆคนด้วยแบบว่าแบบ Under the Sea เข้าใจใช่ป่ะ
เดี๋ยวสิครับพี่
คืออยากฝากทุกคนนะครับว่า
อะไรอ่ะ
อยากให้ดูสักครั้งสัก EP หนึ่งก็ยังดีลองเปิดใจดูใครที่ยังไม่เคยดูนะแบบอยากให้ลองให้ดูแต่เชื่อว่าทุกคน เคยดูแล้วแต่ใครที่ยังไม่เคยดู ใครที่ยังไม่เคยดูอยากให้แนะนำเพื่อนๆทุกคนให้เคยดู
ถูก
ถูกเลยเหรอวะ
ถูกแล้วถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าถูกไม่ใกล้เคียงแต่ก็อยากให้ใกล้เคียง
สรุป เอาเป็นว่า ก็ดูเถอะ
หลายคนบอกยังไม่อยากให้จบเลย EP 15 EP ไม่อยากให้จบเลยมันตอนนี้ไม่กี่ EP ประมาณ17ป่ะ
17 18ผมว่าคิดว่าประมาณแถวแถวนี้
น่าจะแถวๆนี้นะครับเนื่องจากว่าพอเก็บฟุตมาเยอะมันก็เลยแบบว่าต้องได้ใช้ยาวๆอ่ะแต่ก็ดีนะมันรู้สึกว่า
น่า
ไม่อยากให้จบเร็วๆเหมือนกันเพราะว่า16จบแล้วก็มันก็จะเร็วใช่ไหมฮะก็แบบมี17 18ก็ยังดีแล้วเดี๋ยวมี part 2ต่ออีกนะครับผมเนี่ยฝากทุกคนไปด้วยนะครับ Forever You นะครับไม่ใช่แบบ
ครับ
อย่างที่บอกไม่เคย ไม่ต้องไม่ใช่แค่เราสองคนแต่มีโอ้โหอีกหลายชีวิตมากๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ
ถูก
ถูก แนะนำดูแล้วติดแน่นอนนี่เห็นไหมอยากให้ดูจริงๆใครยังไม่เคยดูเพราะว่าหลายหลายคนน่ะมักอ่านใน X อ่ะหลายๆคนคือยังไม่เคยดูแล้วเพิ่งได้ดูตอนปีใหม่แล้วก็รวดเดียวเลยวันเดียว9 EP วันเดียว10 EP แล้วก็ 2 วันจบ
จริงเหรอ
จริงเนี่ย <coughs> ติดแบบงอมแงมติดแบบติดหวัดใช่ถูก
ถูกติดหวัดเนี่ย
ดูแล้วฟิตดูแล้วฟิตมาแล้วดูแล้วฟิน
ดูแล้ว ดูแล้วฟิน
ดูแล้วฟินเฉยเลยเมา ใช่ดูตอนปีใหม่เนี่ยจะหลายคนบอกว่า
ใคร
ไม่เคยดู
ใครที่ยังไม่เคยดูก็ดูซะ
อยากลองให้ดู
แต่ว่าใครที่ดูแล้วก็ไปแบ่งคนที่ยังไม่เคยดูดูนะ
มาไปจิกหัวคนข้างๆมาบอกมึงดูนี่
เอาติดตรงตาไว้เลย
แปะไว้เลยเนี่ยแปะไว้เลย
แปะไว้ แปะไว้เลย
อยากให้มีซีรีส์แยกโจฮันนอร์ทมันสามารถเกิดขึ้นได้เหรอ ว่าเอาอย่างเงี้ยสมมติว่า UED ทำซีรีส์แยกโจฮันนอร์ทขึ้นมาแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็ต้องเรียงเหมือนเดิมถูกปะ
เหมือนเดิมอ่ะใช่
เป็นไปได้ปะ
เป็นไปได้ไหมอ่ะ Under the Sea เลย
Under the Sea ไปดิ
มันเป็นไปได้ไหม
ดูได้ดูแล้วดูอีกดูได้ดูแล้วฟินดูไม่เบื่อดูเลย <laughs> เอาเลย <laughs> ไม่แต่จริงๆอ่ะ
ใช้ ฟุตเก่าอย่างนี้เหรอพี่แล้วเติมด้วยฟุตใหม่
คือฟุตเก่าครึ่งหนึ่งฟุตใหม่ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เหรอ
เออฟุตใหม่ครึ่งหนึ่ง
มันก็ เรื่องเดิมได้ไม่ติดค่ะ <laughs>
<laughs>
คือ ไม่คือนั่นแหละคือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้หรอเพราะว่าจริงๆก็เป็นเรื่องที่ ชอบเหมือนกันชอบมากๆเหมือนกันเรื่องนี้นะครับ
เออสนุกมากพี่
สนุกมากก็เลยแบบถ้าเกิดว่ามันทำได้ก็น่าสนใจ
จริง
เรื่องต่อไปของ MAXKY BAS คืออะไร For You เรื่องก่อนนอน
เป็น Forever Your นะครับ
ว่าหย่อเฮ้ยอะไรอะ
จอห์นฮันโน
<laughs>
จอห์นฮันโน
โอ้ย
จอทันโน
เออ เออก็นั่นแหละวันนี้จริงๆวันนี้แบบอยากมาตั้งใจไลฟ์มาสวัสดีปีใหม่ทุกคน
อวยพรทุกคน
นะครับ ใช่แบบ มาสวัสดีปีใหม่มา อยากให้ดูซีรีส์ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกไม่นอกจากความคิดถึงในวันปีใหม่
ถูก
ไปทางอ้อนก่อน
ถ้าเกิดอ้อนแล้วยังไม่ดูเดี๋ยวค่อยไปจิกทีหลัง
<laughs> ได้อันนั้นต้องจิกแล้วแหละ
<laughs> ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับผมว่าเป็นไปได้ไหม
พี่แม็กก็ป่วย
จริงหรือว่าเราอ่ะควรไป เคลียร์ให้เรียบร้อย เคลียร์สิ่งที่อยู่ในเนี้ย
เอาออก
<laughs> ในจมูก เออป่วยกันทั้งคู่นะครับ ว่างๆดูเรียน6 โมงเช้าฮอปมากอยากให้ทุกวันเป็นวันพฤหัส EP 15จะเหยินไหมคะ EP 15เป็นไงอะคุณ
โห
โหผมก็ไม่รู้อ่ะ
ว่า น่าจะเริ่มคลายปมแล้วไหม
น่าจะมีเยอะขึ้น น่าจะมีเยอะขึ้นเรื่องขายผมเยอะมากขึ้นหรือเปล่า
ปมปลา
หรื อพี่โจไปบอสตันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ก็ไม่รู้นะ
เออก็ไม่รู้ จะได้5,000หรือเปล่าก็ไม่รู้ จริงไม่รู้
<laughs> 5,000หรือเปล่าก็ไม่
ถ้าเกิด EP 15พี่โจไปบอสตันนี่คือทั้ง EP จะไม่มีโจฮันเลยนะ
อ้าว
โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดถึงกันมาก
เศร้าเลย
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 น้องก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะ
ดิ้นอยู่คนเดียวเลย
จริงดิ้นอยู่คนเดียวเลย
จะดิ้นหรือจะเหงารอดู
เดี๋ยวลองดูเหมือนกันเพราะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงนะฮะ
ผมรู้อยู่บางๆ ว่ามันแบบ
จริงเหรอ
เป็นในเวไหนหมายถึงแบบตัวน้อง
เฮ้ยคุณจะรู้ได้ไงอ่ะ
ตัวน้อนเนี่ยตัวน้อนรู้
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าซีนไหนไงแต่ถ้า
เออเออเออ
เห็นซีนก็น่าจะรู้
แต่14นี่14นี่เกินไป
14เกินไป
จริงเขินเกินไป
มันจะครับ
หรือจริงๆเราสามารถ react EP 14ได้ปะ หรือว่า15หรือว่า16
หรือว่า17 EP
หรือว่า18
หรือว่า19
ไม่อยู่20ดีกว่า
นั่นดิทำไง
คือถ้าเกิดยืดขนาดถึง20 EP ได้โจฮันนอจะพูดประมาณแบบ นอ อย่า ดื้อ กับพี่
จบอยู่นะจบอยู่
จุกจุกสโลว์ ยืดไปเลย20 EP เขาบอกเขาถามว่า5,000มา EP ไหน จะรู้ได้
อยากดูแต่5,000เนี่ยพวกเธอเนี่ย
เอออะไรก็5,000อะไรก็5,000
อะไรก็ห้า
5,000เดี๋ยว5,000แล้ว ไม่ไหวทำไง สะดุ้งขึ้นมาลืมตามมาสะดุ้งทำไง
อืมนั่นสิ สะดุ้งเลยแหละ
เลยแหละ
ให้ได้เล่า
11,000 EP ไหน
มี50,000ห้าอะไรไหม
50,000เลยเหรออันนี้ช็อตหรืออะไร
ช็อตละเริ่มไปทาง
เริ่มละเริ่มละเริ่มช็อตละ
ปีใหม่จะของเป่าละ รีบ
โอ้ย
อืม
ไม่ไหวแน่ๆใครไหวไปก่อนฉันไม่ไหว
ฉันก็ไม่ไหว
โอ้ แต่ตอนเนี้ยก่อนจะเอาถังออกซิเจนก่อนจะอะไรเนี่ยเอาต้องไปเราต้องไปซัดยากันแล้วแหละ
จริงพี่ผมไปภูมิแพ้ซะหน่อย
จริง เราต้องไป ซัดยาซะหน่อยแล้วแหละ
ไปสัญญากันดีกว่า
เออไปไปไป
จะลี้ภัยแล้วพี่เดี๋ยวเจอกัน
ไป ได้เดี๋ยวผมก็ไปด้วยละ
เฮ้ยอุ๊ยอะไรอ่ะจักรวาล
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
คุณจักรวาล
นี่คืออะไรไม่รู้ว่าเขาให้ดาวศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่งมา
ใช่ไหมพี่ดู เมื่อกี้ผมได้จักรวาลอ่ะ
เฮ้ยคุณได้จักรวาลเลยเหรอ
ที่พี่ส่งให้อ่ะ
อ๋อเป็นจักรวาลเป็นจักรวาลเทียม
จักรวาลเทียมเหรอ
มันมีจักรวาลแบบยิ่งใหญ่
มันมีจักรวาลจริงเหรอ
มีจักรวาลจริงจะมีมันมีจักรวาลเทียมจักรวาลเทียมกูว่ากระเทละเนียนๆไปก่อนเผื่อเขาไม่รู้ เจอจักรวาลจริงขึ้นมาแล้วก็
ลองจักเนี่ย
ไม่ไหว อันนึงไม่ไหว <laughs> เออ
บัญชีสั่นสะเทือน
<laughs>
เอาของเทียมไปก่อน
ถูก ปาคุณพักผ่อน
เอทุกคน นี่ลืมดูนะฮะเฟิร์สยู
ถูกพรุ่งนี้อย่าลืมดู Fourever You นะครับพรุ่งนี้เราเจอกัน
พี่
ยาว
เมื่อไหร่จะมีชื่อแฟนดอมคู่ของเราสักทีเขาถาม
ๆเอาละ งั้นเดี๋ยวเราไปลองคิดดู
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวลองหนีไปคิดก่อนแล้วกัน
ได้ได้เดี๋ยวเราหนีไปคิดดูเผื่อตอนแบบจังหวะเพลินๆแล้วคิดออก
ต้องอยู่ด้วยกัน
หรือว่าแบบตอนกำลังแบบกินยาแก้แพ้แล้วเมาเมาเมายาแก้แพ้แล้วก็อาจจะคิดออกก็ได้
อาจจะด้อมชื่อไลฝุ่น
<laughs> ชื่อไรฝุ่นเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แพ้ไรฝุ่นอะไรอย่างงี้
จริงถ้าไรฝุ่นนี่เจอกันนี่คือฟุดฟักกันหมดเลยมึงไหว้อะไรวะ
ไปสวัสดีปีใหม่ทุกคนเนี่ยพี่
<laughs> อ๋อสวัสดีปีใหม่เหรอ เออ โอเคได้บายบายไปพักผ่อนนะหนู
บายครับ ได้ครับ
ได้ก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรอยากได้อะไรขอให้สมความตามปรารถนานะครับ แล้วก็อยู่กวนประสาทกูไปนานๆโอเคนะ
แบบนี้เลย
ไป ได้เวลาแล้ว
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย มีความสุขมาก
บ๊ายบายครับ
ๆโอเคบ๊ายบาย ไปด้วยลงด้วยลงด้วยเราลงพร้อมกัน
เฮ้ย
เอ้ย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 รัวเหรอ